มันจะใหญ่ไปกว่ากตลอได้ยังไงนี่ก็คำแล้วนึกถึงประชาชนบ้างืลเปล่าว่าเรื่องเดียวกันเนี่ยมันผ่านกันมาเท่าไหร่แล้วไอ้นี่ว่าอย่างนี้ไอ้นี่ว่าอย่างนี้แล้วประชาชนจะรู้สึกจะเอาอย่างไรเดี๋ยวว่าประชาชนแม้ตั้งตำรวจด้วยกันเองเนี่ยก็จะรู้สึกยังไงว่าเรื่องนี้เอาอย่างไงทีนี้ยกออกากราชการไม่ชอบด้วยกฎหมายครับนี่มันไปกระทบไอ้คนสั่งนี่ครับอก็เกอนุกกตลอใช่ค่ะซึ่งเมื่อเท่าเขาต้องทำผิดกฎหมายถูกไหมครับใช่ครับเท่ารักษาการผู้บัญชาการตำรวจชาติทำผิดกฎหมายด้วย แล้วใครมันจะยอม,อมเนี่ยเห็นไหม,มเขาบอกสีสินูพลาดนักปราดรูพลังเนี่ยไปพลังคํานี้คําเดียวอะพวกที่เขาเสียหเขาก็มายอมเาก็สู้พอสู้เนี่ยตำรวจเขาไปเอกภาพนะครับอพอนุกกตลอเขาสู้อะเขาทำชอบด้วยกฎหมายแล้วรักษาการผู้บัิชารตำรวจชาติก็บอกาทาตามกฎหมายแล้วค่ะเพราะฉะนั้นความเห็นของกิจการเนี่ยก็เป็นความเห็นไวไไม่เกี่ยวกับเขา กตรลเข้าประชุมปั๊บมีมติเป็นเอกฉันท์บ<ช>2ต่อศูนย์ก็หมายความหมายว่าคุณเศรษฐาซึ่งเป็นประธานกตลรลเนี่ยโหวตใน12บสองด้วยถูกไหมครับเมื่อเมื่อคุณเศรษฐาเห็นว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยกิตการจะว่าอย่างไงถ้า,าว่ารัฐบาลไม่ฟังกิตตการมีความผิดก็คุณเศรษฐาก็โดนอีกดอกหนึ่งใช่ <laughs> แล้วทีเวลาเงินหมื่นบาทนี่จิต้องเศรษฐาบอกเองเฮ้ยกิษฎิการก็บอกทําได้ต้องทําอ้าวพอมาเรื่องนี้บอกเอ้ยกิตตีการบอกทําได้ไม่ต้องทํา เออเรื่องเรื่องพี่ชิดก็บอกว่าถามกฤษฎีกาแล้วแม้จะถามไม่ไม่ครบก็ตามคือกฤษฎีกาเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับไม่เหมือนสาลดีกานะครับสาลดีกาเขาตัดสินอย่างไรเนี่ยเขาจะมีมีเขามีสารระบบควบคุมคำพักษาว่าสาลฎีกาตัดสินเรื่องนี้ว่ายังไงเพราะเมื่อจะตัดสินเรื่องเดียวกันนี้เนี่ยต้องดูว่าสาลเคยตัดสินว่าอย่างนี้จะผิดแนวไม่ได้เพราะสาลดีกาก็เลยมีบรรทัานว่าเรื่องนี้มีแนวบรรทัาน์ตอนตัดสินว่ายังไงจะออกนอกแนวไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะออกนอกแนวเกิดมีผู้อาหรือกองเซ็นเซอร์หรือองค์คณะสองคนนี่นะครับมีความเห็นแย้งว่าควรจะเปลี่ยนหลักวิจัยได้แล้วและยืนยันอันนี้นก็เสนอไปที่ประธานสันติกาถ้าประธานสันติกาเห็นว่ามีเหตุผลรับฟังเนี่ยเขาก็นําเรื่องเข้าที่ประชุมใหญ่ให้ผู้กษาทั้งหมดสันติกาวิล่อมกันวิจัยว่าตามที่มีความเห็นแย้งอันนี้ยสมควรวิจัยยังไงซึ่งหลายครั้งสันติกาก็เห็นตามที่ ผู้ที่เห็นแยง้งและกลับหลักใหม่นั่นก็เปลี่ยนบรรทัดฐานแต่กิจการนี่นะครับไม่มีมไม,ม่ไม่มีแบบนี้วันนี้ตัดสินอย่างพรุ่งนี้ตัดสินอย่างมาลืมตัดสินอย่างก็ยังได้ไม่มีใคร<อ>มาทําอะไรและที่ที่วิฉัยไว้อย่างไรเนี่ยก็ไม่มีไม่ต้องมากคดีสดานามกอล์ฟอันพายไปดูนะครับวิจัยไว้กลับไปกลับมากี่ครั้งจนวันนี้เนี่ยวิจัยไว้แล้วเนี่ยกรมที่ดินจะต้องจ่ายเงินชดเชยหายให้เป็นแสนล้านบาททำอะไรไม่ได้ใช่ใช่ ใช่ที่ดีกรมที่ดีเก่าติดคุกไปแล้วครับเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณเศรษฐาถ้าหากว่าในฐานะกตลเนี่ยเมื่อมามีมติ1ิบต่อหนึ่งเนี่ยถ้าคุณเศรษฐาประธานกตรเนี่ยลงมติเห็นว่าลงมติไม่เอาตามที่ความเห็นคุณวิษณุถูกไหมใช่ใช่ค่ะก็ไม่เอาที่กินดีกาว่าด้วย วันถั้นถือกิณกาเป็นหลักคุณเรฐาก็มีความเสี่ยงที่จะโดนอีกดอกนึงแต่เหมือนตอนนี้มันยังมีอีกก๊อกหนึ่งแต่ก็คือกอพกอพคอตรรพักคุณธรรมมันจะใหญ่ไปกว่าคอตรได้ยังไงแล้วเลื่ถึงประชาชนบ้างหรือเปล่าว่าเรื่องเดียวกันนี่มันผ่านกันมาเท่าไหร่แล้วเหมือนสมัยการที่หหรือยังสมัยการที่5เนี่ยมีศาลไม่รู้กี่ศาลนะครับศาลกรมท่าซ้ายศาลกรมท่าขวาศาลกรมวังศาลกรมแต่ละคนเนี่ย ทุกกระทรวงก็มีกรมหมดฟ้องศาลรกรมนี้แล้วแพ้คดีแล้วไม่พอใจไปเอาเรื่องเดียวกันเนี่ยไปฟ้องศาลอีกกรมหนึง่งแพ้อ,อีกก็ไปฟ้องอีกหน่วยงานงก็ฟ้องกันอยู่เนี้ยจนพระเจ้าอยู่หัวบอกอย่างนี้ไม่ไหวแล้วของเราเวลานี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเรื่องเดียวกันเนี่ยไอ้นี่ว่าอย่างนี้ไอ้นี่ว่าอย่างนี้แล้วประชาชนจะรู้สึกจะเอาอย่างไรเดีย๋ยวว่าประชาชนแม้ทั้งตำรวจด้วยกันเองเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงว่าเรื่องนี้เอาอย่างไรใช่ใช่แล้วมันก็บึนไปแล้วแล้วก็ถามหน่อยฮะแล้วทําไมเราว่าซัดแต่ตำรวจ ผอบอรองผอบอแล้วทำไมไม่ซัดหัวหน้าตํารวจใหญ่คือเสถ่ามากแ่ะคุณปกครองไม่ดีถึงได้เป็นอย่างนี้ตั้งคณ,ณะกรรมการ,รามาทำไมคุณตั้งมาทําไมคณ,ณะกรรมการคุณไปอย่างหนึ่งตํารวจไปอย่าง,งแล้วตั้งมหาพ่อเหมือเลยชลาวบ้านเขาถามนะออทีนี้ไอ้เรื่องราวที่มันออกมาแบบนี้บางคนบอกว่านี่มันเกิดการหักดีลกันเกิดขึ้นไหมคะก็เป็นไปได้ว่ามีการหักดีลกันอ เพราะว่ามีพวกหนึ่งไม่ต้องการให้คุณโจ๊กมาเป็นคู่แข่งในการเ,าเราาลือกพบอตรอต้องต้องกระเทืบเอาออกมาให้ตายใช่แล้วมีโอกาสที่บิ๊กต่อจะลาออกไหมคะเพราะว่าก็ม,มีข่าวหน้าหูนะครับแต่ว่า,าจะเป็นจริงแค่ไหนเราไม่รู้ พราะคนปูดข่าวนี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วปูดข่าวเรื่องนี้เปิดเผยต่อสาธารณะองค์มิติตอกเต็มไปหมดนะครับใช่ใช่ว่าพบ,บรทรจะลาออกซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วท่านก็ไม่ปฏิเสธหรือไม่แถลงรับสักคำหนึ่งเนี่ยบ้านเมืองเราเป็นอย่างนงี้ถ้าเป็นผมนะครับ ใครมาแถลงผมลาออกเนี่ยแต่ผมไม่ไลาออกจริงเพราะว่าเฮ้ยไม่จริงมันก็จบลงไปอย่างน,นี้เราปล่อยทุกอย่างอึมครึมไปหมดถ้าอยากจะลาออกจริงก็ไม่ต้องบอกกัะจะลาออกเพราเดี๋ยวคอยฟังผมแถลงอ่านี่รู้กันแล้วแล้วน่าสงสารท่านไหมท่านบอกว่าตลอดเป็นผู้ใหญ่มากนะครับในบ้านเมืองเนี่ยแล้วอยู่คนนั้นมาพูดตีคนนี้มาพูดตีเห็นตำแหน่งนี้เป็นอะไรเอะแล้วการลาออกหรือไม่ลาออกมันมีผลยังไงบ้างล่ะคะสำหรับในเรื่องราวที่มันคาราคาซังอยู่ตอนนี้คือในทานกลางสงครามนี่นะครับ ถ้าฝ่ายหนึ่งก็บอกเขาสงบศึกแล้วเนี่ยมันก็ทําให้สงครามเบาลงนี่เป็นธรรมดาก็ต้องยอมรับนะครับว่าศึกสองบิ๊กในสำนังกงานตํารวจแห่งชาติเนี่ยส่งผลสะเทือนกว้างขวางมากคือกระทบต่อสํานังกงานตํารวจแห่งชาติกระทบต่อตํารวจทั่วประเทศกระทบต่อความรู้สึกประชาชนกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดินกระทบต่อตําแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยใช่เพราะตําแหน่งประธานกอรเนี่ยเป็นนายกเป็นโดยตําแหน่ง<อ>ท่านก็ดูแลเองด้วย ถึงถ้าท่านจัดการเองไม่ได้เนี่ยท่านก,ก็คงจะมอบคนอ,อื่นไปนะครับอืมใช่เพราะสมัยก่อนก็พี่นันก็เคยเป็นพี่ป้อมก็เคยเป็นอ่าไม่เห็นเลยว่าเคยเป็นส,สมัยลุงป้อมเนะี่ยไม่มีปัญหาะอะไรเลยีป,ปเรียบร้อย<ม>คือเขาจัดการเรียบร้อยหมดแล้วเขาเป็นก,ก็มีปัญหาทุเทศเป็นก็เห็นมีปัญหาอะไรตำรวจทะเลาะกันก็มีนะครับสมัยลุงป้อมท่ามันเรียกมาเอามึงเอาพวกมึงเราอย่างไรกันอ่อืมใช่แปลว่าอันนี้คือคุยกันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะยังไงไม่ใช่คนปกครองคือมันต้องเอาการปกครองคนมันต้องเอาใจปกครองใจนะครับ อย่างลุงป้อมเนี่ยดูท่านนุ่มๆอย่างนั้นนะท่านท่านใช้ใจปกครองคนนะครับมีตํารวจคนไหนไม่รักลุงป้อมรักท่านทุกคนนะครับนี่ไม่ใช่ว่าผมออกมาแล้วมาเชียร์หรอกครับผมไม่ได้ไปสนิทมีมาคุ้นอะไรมากผมสนิทแต่นี่ก็ความจริงครอย่างนั้นอยู่บ้านเดียวกันมาตำรวจก็ทะเลาะกันในสมัยลุงป้อมไม่ได้มีนะครับก็ไม่อนเนี่ยสมัยคุณศรีวราเนี่ยมีเรื่องอะไรเยอะแต่ลุงป้อมท่านไม่ใช่ไม่ใช่คนพูดท่านไม่พูดต่อสาธารณะเลยใช่ใช่ เรื่องภายในท่านมาไม่ไม่ไม่มาตีคองรองเปล่าต่อสาธารณะท่านจะเรียกผู้เกี่ยวข้องเลยว่าพวกมึงเอาไงวะมึงเอาไงมึงเอาไงพวกกับมึงกูอย่างเงี้ยไอ้หาไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ตกลงจบกันไปแล้วก็จบเงียบจบกันตามนี้นะเว้ยจบแล้วโอเคไปไล่กลับไปเลยเอาไงเอาไงอ่ะไม่มีอะไรกิ่งกาเหี้ยกระจายกระจายพอออกมาหน้าข่าวถามมีอะไรไหมก็ไม่เห็นมีอะไรอย่างเงี้ยบอก ก้านตองนะคะกินแล้วอะ่ะช่วยให้เบาหวานหายได้จริงเหรอคะจริงเลยเพราะว่าเครื่องดื่มใบก้านตองแฮป p ี้พีเ l e ร์เฟกที่มีผักก้านตองเนี่ยเรามีส่วนผสมของผักเชียงดาที่เป็นตัวกินน้ําตาลสมุนไพรเมืองไทยเนี่ยต้องใช้ตํำรับคือมีมากกว่าหนึ่งชนิดผักก้านตองผสมกับเชียงดาทํางานกินน้ําตาล